ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้คุณน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นเดือนธันวาแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับอาวุโสทุกท่าน วันนี้ก็จะมาเชิญชวนให้อาวุโสทุกท่านน่ะ ได้ ไปชวนคนรับธรรมะ ร่วมตั้งสถานธรรม เพื่อให้ทุกคนได้เป็นชาววีรธรรมนะครับ ชาววีรธรรมก็คือจากหลักฐานคืออยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ เนี่ยมีทุกแห่งครับ ในในอาณาจักรธรรมเนี่ยอยู่ที่หน้าสิบเจ็ดนะครับ พระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเอ๋ย ขณะที่ให้ทรัพย์เป็นทาน ผู้ให้ย่อมได้ บ่มเพาะ เมตตาธรรม ขณะที่ให้วิทยาธรรมเป็นทาน ผู้ให้ย่อมได้ปัญญาธรรม ขณะที่ให้อภัยทาน ผู้ให้ย่อมได้วีรธรรมความกล้าหาญนะครับ จากหนังสือเล่มนี้นะครับ เอ่อถ้าถ้าเราเป็น ได้เป็นเราให้ญาติธรรมรับธรรมะเนี่ย เขาก็จะได้รับนิรโทษกรรม แล้วพวกเราก็ร่วมกันเข้าโครงการมหาอภัยทานน่ะ นิรโทษเวรให้ซึ่งกันและกัน ตรงเนี้ย เรามีเครื่องมือเราจึงทำได้นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือจะทำไม่ได้ แล้วยังอยู่ในยุคปกโปรดสามโลกจึงทำได้ ฉะนั้นรีบ ชวน ชวนคนมารับธรรมะ ล้างหนี้กรรมให้เขา ล้างหนี้เวรให้เขา เอ่อ ที่ผู้น้อยเปรียบเหมือนการตั้งสถานธรรมเนี่ย เหมือนการตั้งที่ทางโลกเขาตั้งคาแคร์เนี่ย คาแคร์นี่หมายถึงว่าเป็นสถานที่ล้างรถนะครับ เดี๋ยวนี้ล้างอัตโนมัติก็มี เอ่อ เมื่อเราเอารถเข้าไปล้างอ่ะ แล้วเขาก็ล้างให้ มันเหมือนกับที่เราไปชวนคนมารับธรรมะเนี่ย เราก็ล้างหนี้กรรมหนี้เวรให้เขา เอ่อ ตรงนี้มันจะไขว้กันระหว่างว่า หลายคนเห็นว่า ของเก่า ล้างแต่ทำของใหม่เนี่ย จะทำทำไมไม่มีประโยชน์ แต่จริงๆมีครับ ของเก่าเนี่ยหกหมื่นปี ของใหม่ ไม่ถึงร้อยปีนะครับ จึงต่างกัน แล้วก็ เหตุที่เขาสร้างใหม่เนี่ย เพราะว่ามันมีของเก่าเป็นเหตุปัจจัยนะครับ ดูเอ้ดูดูตารางนี้นะครับ ดูตารางนี้ ตารางเนี้ย คือรับธรรมะแล้วเนี่ย เราก็เอากิเลสกรรมวิบากออกให้เขาได้ มันจะออกโดยอัตโนมัติอ่ะ ถ้าเราตั้งปณิธานเพิ่มให้เขาอีกข้อหนึ่งคือปณิธานมหาอภัยทานนะครับ ตอนนี้ ฟ้าเบื้องบนก็เมตตา มาแต่หนังสือบอกให้เราตั้งปณิธานส่วนตัวได้สองข้อ เราก็ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเอา กิเลส กรรมวิบากออกนะครับ คือกิเลสเนี่ย จริงๆเปรียบเหมือนกับไฟเหมือนกับกระแสไฟฟ้ากิเลสเนี่ยเปรียบเหมือนกระแสไฟฟ้านะครับ เราจะรู้สึกว่าในตัวของทุกคนเนี่ย มีกิเลสอยู่ตลอดเวลาเหมือนเราที่บ้านเราเนี่ยเราเปิดเวลาไหนไฟฟ้าก็ติดเราก็จึงบอกว่าเอ๊ะ ในขันธ์ห้า ธาตุสี่ของเราเนี่ยมีกิเลส แต่ถ้าเรา เเรียนรู้หลักอริยสัจนะครับอริยเจ้าบอกว่า ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเองทุกอย่างมีเหตุปัจจัย ไฟฟ้าในบ้านเราอ่ะที่ที่เขาติดได้เนี่ยเพราะเขามีเหตุปัจจัยมาจากโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาส่งมาให้ แล้วก็ต่อสายเข้าบ้านเรา มันจึงรู้สึกว่ามีไฟตลอดเวลาเลย ก็เหมือนเรารู้สึกว่าเรามีกิเลสตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเรามารับธรรมะแล้วเราก็ ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย มันก็ล้างกิเลสออกเออล้างวิบากออกพอมันขาดวิบากที่เป็นเหตุปัจจัยกิเลสมันก็ไม่เกิด พอกิเลสไม่เกิดการสร้างกรรมก็จะลดลง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ขาดเหตุปัจจัยไงเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับ ถ้าเราไปตัดคัทเอาท์ออกแล้วไม่ให้ไฟเข้ามาแล้วเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ติด เปิดก็ไม่ติดพัดลมไม่ทำงานแอร์ไม่ทำงาน ไฟฟ้าก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าเราแก้ที่เหตุไง เหตุคือวิบากนะครับ ถ้าเราเรา คอยที่จะป้องกันที่เราเรียนและศึกษากันเนี่ยเราป้องกันนะครับป้องกันหมายถึงว่าไม่ให้เกิดขึ้นใหม่เนี่ย ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยมาการเกิดขึ้นใหม่ก็จะน้อยอ่าน้อยมากเหมือน หรือว่าบางคนน่ะถ้าแก่มากๆอ่ะแทบจะไม่มีเลย ถ้าถ้าเขารับธรรมะเสร็จเขาได้ล้างหนี้กรรมตั้งแต่เกิดจนถึงเขามารับธรรมะเนี่ย แต่หนี้ใหม่ที่เขากำลังจะสร้างเนี่ยก็ ไม่มีแล้วเพราะเขาไม่มีแรงที่จะไปฆ่าใครอะไรใครอีกแล้ว มันก็สบายนะครับเพราะว่าการรับธรรมะเนี่ย แล้วธรรมะเนี่ยเขามีความเสมอภาค ท่านเหวยหลางเนี่ยท่านยังบอกว่าถ้าเราอยากจะ มีจิตเป็นกุศลเนี่ยเราต้องเห็นทุกคนเสมอภาค ถ้าเราเห็นทุกคนเสมอภาคเนี่ย ทุกคนก็มีสิทธิ์รับธรรมะได้ เราอย่าไปเอาเงื่อนไขตรงที่ว่า เงื่อนไขต่างๆที่เราตั้งกันขึ้นมาเองที่เราหวังว่า มันจะดีอ่ะ ถ้าเราเห็นจิตทุกคนเสมอภาคไม่มองภายนอกเนี่ย ทุกคนก็จะรับธรรมะได้ พอเขารับธรรมะเขาก็ได้รับนิรโทษกรรมแล้วทุกคนก็ตั้งเราก็ตั้งปณิธานมหาอภัยทานให้เขาได้ ไม่ต้องคอยให้เขาตั้งเองเราตั้งให้เขา เพราะเรามีเครื่องมือไงเหมือนรัฐบาลเนี่ยเขาจะโอนเงินเข้าเป๋าตังของประชาชนเนี่ยสามสิบล้านคนเนี่ย เขาทำแก๊กเดียวได้ ทำไมพระอาจารย์มาให้ ถันจู่อย่าดูเบาปล่อยปละละเลยสามใบคำขอห้าปณิธาน พระอาจารย์ก็มีเจตนาที่จะให้ถันจู่เนี่ยเอารายชื่อของคนที่รับธรรมะแล้ว ในแต่ละสถานธรรมเนี่ย มาถวายอภัยทานให้เขาได้เพราะว่า หลายคนบอกว่าปีหนึ่งปีรับธรรมะเป็นแสนหายไปหมดเลยไม่มีประโยชน์เลยท้อใจไม่อยากจะชวนคนรับธรรมะอย่าคิดอย่างนั้นนะครับอย่าคิดอย่างนั้น เพราะว่า ประโยชน์ของการรับธรรมะเนี่ยคือมีมหาศาลเลยได้รับได้ลบล้างหนี้เวรหนี้กรรมเนี่ยตรงนี้คือเป้าหมายหลัก เป้าหมายหลักของโลกสันติภาพอ่ะ เราต้องดูเหตุว่าโลกไม่สันติภาพอ่ะพี่น้องไม่ปองดองเพราะอะไรเพราะวิบากกรรมเนี่ยเขาเป็นเหตุทำให้ ทำยังไงยังไงมันก็ทำไม่ได้เหมือน ที่ผู้น้อยเปรียบเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยปิดปิดเปิดเปิดมันก็ยังไฟก็ยังติดพัดลมก็ทำงานเนี่ยเพราะว่ามันมีกระแสไฟมาไง เราตัดกระแสไฟซะมันก็จะสงบนะครับ เหมือนโลกจะปองดอง โลกจะสันติภาพครอบครัวจะปองดองเนี่ยเราก็ตัดเหตุ ฉะนั้นก็ต้องรีบชวนคนรับธรรมะล้างหนี้กรรมหนี้เวรให้เขา เราใช้เครื่องมือล้างแบบอัตโนมัติเลย ยุคนี้มันยุคอัตโนมัติแล้วนะครับไม่ได้ทำเองแล้ว เพราะว่ามันเปรียบง่ายๆเหมือนโรงครัวแม่ครัวเนี่ยเขาทำอาหารเลี้ยงคนได้ทิ้งเป็นพันคนน่ะ เขาทำได้ เราไม่ต้องทำอาหารเนี่ยเราก็กินได้ เอ่อ เราสังเกตดูนะครับ ชาวนาทำนา เราไม่ต้องทำนาเราก็มีข้าวกินได้ ก็เหมือนญาติธรรมที่รับธรรมะแล้วทุกคนเนี่ย เขาไม่ต้องทำอะไรอ่ะไม่รู้อยู่ไหนไม่ต้องรู้ด้วยว่าอยู่อยู่ที่ไหนเนี่ย ถันจูเนี่ยก็เผาถวายให้เขาให้เขาได้บุญ เพราะพระอาจารย์บอกว่าการให้อภัยเป็นบุญทานเนี่ยอานิสงส์สูงมาก สูงยังไง สูงตรงที่ว่าหนึ่งคนให้หมื่นคนได้อ่ะเออ แล้วก็ให้กันเป็นต่อๆเนี่ยภัยพิบัติโลกก็จะลดเพราะว่าอะไรเจ้าหนี้นายเวรก็ลด เวลานี้อาวุโสสังเกตไหมครับ ฟ้าเบื้องบนเนี่ยจัดสรรพิธีให้เราอ่ะจะต้องทำ เพราะถ้าไม่ทำเนี่ย โลกก็วุ่นวายเนี่ยไอ้โลกวุ่นวายแม้กระทั่งในสถานธรรมเนี่ยก็วุ่นวายเพราะอะไร เพราะเรามาเจอกันไม่ใช่ธรรมดาเรามาลบล้างหนี้เวรซึ่งกันและกันถ้าเราไม่ล้างน่ะ ทุกคนต่างก็เป็นเจ้าหนี้กันเห็นไหมครับขนาดชาวธรรมยังทะเลาะกันได้ เออมี เหมือนไม่ทะเลาะแบบชัดเจนเหมือนข้างนอกนะก็ยังมีใจขุ่นๆไม่มองหน้ากันแบ่งพรรคแบ่งพวกของใครของมัน คิดว่าทุกคนไม่ใช่พวกเดียวกันเป็นแบ่งพรรคแบ่งพวกเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเพราะวิบากกรรม เพราะจิตของทุกคนเนี่ยดีงามหมดแล้วอะ แต่เมื่อวิบากมาเรารู้ไม่ทันวิบากไงวิบากมันก็ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจกัน ไม่ได้โทษอาวุโสที่เขาเป็นอย่างนั้นแต่เราต้องเราต้องโทษที่วิบากกรรมนะครับ ฉะนั้นเราก็เอาวิบากกรรมออกให้เจ้าออกให้เขา คนไม่เชื่อเราคนเชื่อก็เอาออกให้เขา ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ฟ้าเมตตาเบื้องบนโปรดแล้วอะ ก็ขอเชิญกราบเรียนเชิญอาวุโสทุกท่านน่ะไปส่งเสริมให้คนน่ะตั้งปณิธานเพิ่มอีกข้อหนึ่ง คือส่งเสริมให้ เขาจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ดีเราทำให้เขาได้ไม่ต้องให้เขาทำเองและ ที่ผู้น้อยย้ำแล้วย้ำอีกว่า เราพูดให้เขาฟังร้อยครั้งเขาก็บอกเขาทำไม่ได้ทำให้เขาดูร้อยครั้งเขาก็ทำไม่ได้ฉะนั้นคุณไม่ต้องรู้อ่ะเราทำให้ ตัวอย่างที่เปรียบเทียบที่เป้าหมายเดียวกันแต่วิธีการต่างกัน เช่นเราทำบุญเนี่ยเราสวดมนต์ไหว้พระ แล้วเราส่งบุญไปอ่ะส่งบุญไปให้เจ้าหนี้นายเวรส่งบุญไปให้บรรพบุรุษส่งบุญไปให้เทพเทวา เราแผ่บุญน่ะ อ่า คือเราแผ่บุญไปเนี่ยเป้าหมายก็คืออยากให้บุญถึงเขาใช่ไหมครับอยากให้บุญถึงเขาถึงญาติสนิทมิตรสหายแต่เราทำแบบกว้างไม่ได้เจาะจง แต่ถ้าเราใช้ใบคำขอเนี่ยผูกบุญสัมพันธ์เนี่ย เราสามารถให้เขาโดยตรงได้เพราะเรามีชื่อนามสกุลเขาไง เออเราทำแบบเจาะจงได้ ถ้าคนไหนเราติดต่อให้เขาได้ การถวายปณิธานตรงเนี้ย มันจะมีชื่อนามสกุลพร้อมเงินทำบุญ ก็จะให้ เชิญอินเป่าซือที่มีจิตเมตตาว่าเออเราชวนเขารับธรรมะเราอยากให้เขาพ้นเวียนว่ายตายเกิดให้เขาหมดหนี้กรรมหนี้เวรเนาะเออเราหาตัวเขาไม่เจอเขาอาจจะยากจนไม่มีเงินเนี่ยเราอาจจะทำให้เขาเป็นพิธีก็คือบริจาคให้เขา หนึ่งหยวน ก็ถือว่าเข้าพิธีใช้ได้แล้ว หนึ่งหยวนแล้วก็ถวายไปเงินตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เงินเอาไปบุกเบิกแพร่ธรรมสร้างสถานธรรมนะครับ แต่ถ้าคนเข้าใจเขาจะทำเพิ่มให้ครบพันหยวนก็ได้ ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ชวนอาวุโสทำบุญนะครับคือทำให้แบบว่าที่เราบอกว่าทำบุญไม่หวังผลนะ ทำบุญไม่หวังผลต้องมีการให้เพื่อตัดผล ผลมันจะไม่กลับมาถ้าเราทำโดยว่างเปล่าหมายถึงว่าทำบุญแบบไม่คิดอะไรอ่ะไม่หวังผลอะไรอ่ะ มันจะเป็นบุญวาสนาซึ่งวกกลับมาหาตัวอาวุโสเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังมีคำกล่าวว่าทำบุญแบบไม่หวังผลจะได้บุญมากอ่ะเออ ตรงเนี้ยเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้แบ่งให้ใครไงเพราะว่าเราไม่ได้แบ่ง แต่ถ้าเราทำแบบว่าให้เขาไปเนี่ย มีพระอาจารย์นำไปให้เนี่ย มันจะไม่ย้อนกลับมาเป็นบุญวาสนาตรงนี้มันเป็นบุญใช้หนี้ มีอีกวิธีหนึ่ง ที่เราจะทำบุญใช้หนี้ที่ว่าผ่านพระอาจารย์ที่ว่าได้ผลเนี่ยเราต้องตั้งปณิธานเพิ่ม ปณิธานมีสองข้อใช่ไหมมหาอภัยทานเนี่ยแล้วก็อีกข้อหนึ่งเราจะตั้งว่า บุญที่เราทำในอาณาจักรธรรมเนี่ย ให้เป็นบุญใช้หนี้ให้พระอาจารย์เมตตานำไปใช้หนี้ เราเป็นหนี้เท่าไหร่เอาไปเอาไปเลย มันจะไม่กลับมาหาเราอีกไง แล้วเมื่อเราใช้หนี้ครบ ต่อไปเราทำบุญอีกมันก็จะกลับมาเป็นบุญวาสนาอีก ถ้าเราจะกลับพุทธาลัยเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้บุญวาสนาแล้วนะครับใช้หนี้ให้หมดกลับได้แน่นอน วันนี้ก็ขอร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากพูดไม่ชัดเจนผิดพลาดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโส ขอให้อาวุโสให้อภัย ขอบคุณครับสวัสดีครับ